พวกคนได้ยินเสียงบั๊กไหม โอ้นี่อยู่สักทีเถอะเออ เออเออช่างมาแล้วกันมาไหนก็ถือมาแล้ว นี่ แล้วต้นไม้คนนั้นต้นไม้ผมก็จะได้เติบโตนะเป็นการปลูกต้นไม้ที่บอกเลยว่าแปลกมากๆคือใครทำมั่งคนเอาต้นไม้ต้นอื่นมารวมกัน ต้นไม้หลายต้นเนี่ยเอามารวมกันเป็นต้นเดียวมันนะโอ้โห หมดแล้วอะ เราเราไปเติมมันนะเราสามารถเติมอันนี้ความสูงของมันแล้วนะ นี่บอกเลย มันไม่เติมมันเนี่ย เอา ทำไมไม่ยอมเติมมันเนี่ย คือผมอัพแล้วนะผมอัพตั้งเยอะอะมันน้อยจังเลยอะน้ำ คือมันจะลดช้าขึ้นใช่ไหมอะ เออมันลดช้าขึ้นนะ หรือผมคิดเองหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกมันลดช้าขึ้น เอาล่ะนี่เก็บไว้ เก็บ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 เอออะไรเก็บเก็บไม่หมด ต้นไม้ก็บังจริง นี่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  เออเอามามามาเอาละเราต้องเก็บให้เราหนึ่งร้อยลูกครับโอ้เลขสวยครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ <laughs> เลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่ต้องอ้อมนะ ขายเลยนี่กำไรเยอะๆหลักพันแล้วหลักพันแล้ว โอ้ขอสร้างสิบได้ไหมอ่ะมันจะได้เยอะตังค์เยอะ โอ้ต่อไปต้องหลักพันแล้วอ่ะ เอาล่ะผมอยากแบบครอบแบบคอลเลคชันอ่ะต้นไม้ผมแบบครอบคอลเลคชันอ่ะ เออนี่ทำไมมันต้องครอบแนวนะผมอยากให้มันครอบอย่าง คือปลูกปลูกอันแล้วก็ไม่ครอบอ่ะอ้าวมันรวมเองเหรอเฮ้ยอยู่ก็รวมเองเฉยเลย อ้าว ต้นไม้รวมเองได้ไงวะเนี่ย ทำไมนี่มันลดวะเนี่ย ทำไมมันลดอ่ะ อะไรวะเนี่ย มีวันหมดด้วยเหรอ เออมีวันหมดอ่ะเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีวันหมดด้วย อะไรครับเนี่ยอยู่มึกมีวันหมดเพิ่งเห็น เราเติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเอออย่างนั้นแหละ ต้นไม้ผม เริ่มโตสูงแบบสูงเดียว เป็นต้นไม้ปกติแล้วนะแถวนี้ ตัวต้นไม้โคตรเล็กเลยนะต้นไม้ต้นไม้ผมแบบใหญ่สุดแล้ว นี่ ผมจะเอาเนี่ยทำไมวะเนี่ย นี่ตักอยู่นี่ อ้าวอะไรครับเนี่ย เออ เอ๋มือผมเป็นไรครับเนี่ยอยู่ก็จะหยิบจะไม่หยิบเลยเนี่ยเอาล่ะเราเก็บให้มันเยอะๆกว่านี้คนนะ เราจะได้ตังค์แบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยนี่ ต่อไปเราก็จะได้หลักห้าสิบแล้วนะตังค์ผม ขายละห้าสิบบาทขายละห้าสิบบาท <laughs> โอ้อะไรผมเอากี้ ผมทำเร็วกว่าวะเนี่ย กี้ผม อะไรอะ ผมเหยียบอะไรเมื่อกี้เนี่ย เอาผมกดนี่เหรอต้นไม้ผมใหญ่ขึ้นนะ เอาละเราเก็บต้นไม้ต้นไม้ไว้นะต้นไม้อะไรแบบต้นไม้อะไรสีแดงวะนะ เออ นี่ต้องเก็บแอปเปิลนะอยากได้ต้นไม้ต้นใหม่แล้วว้าวอยากได้แล้วต้นไม้ผมเปลี่ยนสีสันแล้วนะนะ จากต้นไม้สีเขียวธรรมดากลายเป็นต้นไม้สีอะไรก็ไม่รู้ แค่ขอมันความสูงประมาณกี่แล้วอะ มันดูได้ไหมว่าความสูงเท่าไหร่ต้นไม้ผม เออนี่ โอ้จะไปกดต้นไม้ใส่ลุง ต้นไม้ใส่ลุงมีอยู่โลกในโลกนี้หรือวะเนี่ย ต้นไม้ใส่ลุงโอ้บอกเลยว่าถ้าผมมีเนี่ยจะตึงเอาเรื่องนะต้นไม้ เอ้ผมต้องการรวมนะจากแบบเรื่องต้นไม้สีลุงอ่ะ เออ ตอนนี้คือตังค์ผมคือพอได้แล้วนะคนได้ทีละห้าสิบอ่ะ ตังค์ก็เริ่มเยอะขึ้น เฮ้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  เอาละเอาละตอนนี้คือก็ต้องสะสมต้นไม้เยอะ เราจะได้ต้นไม้ต้นใหม่แล้ว เรามีอยู่เก้าสิบอ่ะถ้าผมรวมอันนี้คือน่าจะถึงร้อยแล้วแหละ เอาอย่ารู้สึกว่าเนี่ย ตังค์ไม่พอเรื่องไง ตังค์ผมตั้งยังแยะ นี่เออ เริ่มครบแล้วครับเริ่มครบแล้ว มันจะตัวอัตโนมัติหรือเปล่าคนนะ ไม่คิดว่ายังเก็บอัตโนมัติเลยเลย เราเก็บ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 นั่นแหละ ของเยอะต้นไม้เยอะ นี่นี่นี่ เปิ้ลมาเยอะแยะเลยเยอะแยะ เยอะแยะ นี่ โอ้ต้นไม้ ดูยังไงวะเนี่ยผลมันถึงหล่นมาได้วะเนี่ยคือผมไม่แทบไม่เห็นผมผมไม่เห็นผมแทบไม่เห็นผมมันเลย ผลมันนะคนนะผลผลของมันอ่ะ คือผมไม่เห็นมันนะ ผลมัน ยังไงวะเนี่ยคือมันไม่ออกดอกทีอ่ะมันมาแบบร่วงมาแล้วอ่ะผลมันร่วงมาแล้วอ่ะ อะไรเราปลูกมันท่อนะปลูกตั้ง อ่ะไอ้ไม่ใช่ แบบ น้ำ infinity นะลงมามันหมดแล้วนะ นี่เติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อย มันจะอัปเกรดมันถังน้ำมันแข็งเก่งขึ้นได้ไหมอ่ะ น้ำผมมันได้ทีนี้อ่ะได้ทีละสองร้อยห้าสิบอ่ะ โอ้ย น้ำทีละสองร้อยห้าสิบ เออทีละสิบก็ได้นิดเดียวเอง <laughs> เอาเรามาเติมน้ำต่อ นี่น้ำผมบอกเลยว่า เอ้ยคือ คือรถอย่างนี้มันไม่หายนะ บอกเลยว่าแปลกมากแปลกมากๆคือรถต้องอื่นมันไม่ลดนะนะแต่ถ้าไปโดนต้นไม้เนี่ยมันลดนะนะ มันก็เหมือนนะ infinity แต่แค่ให้หามันดูต้นไม้ต้นเล็กๆก่อนนะมันก็ infinity อันดีเลย แบบไม่รู้ตัวเอาล่ะทีนี้คือครั้งนี้คือเต็มแน่นอนโอเค เอาล่ะแล้วก็เอามารวมกันต่อนะ เฮ้ ยูฟิวชั่นกันกลายเป็นต้นไม้ที่อลังการกว่าเดิม เอาล่ะ สองร้อยยี่สิบแล้วเฮ้ย โอ้โห ละห้าร้อยเลยเหรอเนี่ย มันมันเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย มันก็เหมือนเดิมใช่เหรอแต่อาจจะเปลี่ยนไม่ได้นะอาจจะเปลี่ยนนะ โอ้ย อ่าฮะทำไมมันรู้สึกมันเก็บเองวะเนี่ย ฮะ ดิดิ ดิ อ่ะ เฮ้ยหยุดก่อนดิ เออได้สักทีเฮ้ยเจะรอนานหน่อยนั่นเอาล่ะมึงต้นไม้ต้นใหม่ของเราคุณนะ เออหุ้ยต้นไม้มันก็เหนือกว่าเลยวะเนี่ย เอาล่ะอะไรเนี่ยเก็บอัตโนมัติ ฮะ คือทำไมอ่ะคือต้องได้กว่านี้อีกเหรอ โอ้ย มันต้องได้เยอะกว่านี้คนนะคือต้นไม้ต้องเยอะกว่าสองมั้ง เออเอาล่ะปลูกสักต้นหนึ่ง แอปเปิลเรามีโคตรเยอะโอ้ย ขายทั้งชาตินี้คงไม่หมดหรอกนะ เออจะได้หลายหมื่นเลยหลายหมื่นจริงๆคือต้นไม้ เดี๋ยวเราเก็บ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 ให้หมดอุ้ยเรามีสองร้อยแล้วนะสถิติใหม่แล้วนะสถิติใหม่ อะไรเงี้ยกดไลค์เอาล่ะก็คนก็ลืมกดไลค์ให้ผมนะครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกดตามผมด้วยเฮ้อ เอาล่ะกดแล้วก็แบบมีรูปไปก็ต้องกดไลค์ผมด้วยนะคนละไลค์คนนะอะไรเนี่ย มีคูณสองเนี่ยเหรอ เฮ้ยจังเลย ว้าวพอดีเก็บผลหมดพอดีพอดีเลยเอาล่ะคูณสอง ทีนึงก็ได้ทีละร้อยใช่ไหมเออทีละร้อยเอาล่ะเอาล่ะจังหวะเนี้ยไม่เกรงใจใครแล้วไม่ไม่เกรงใจใครเลยทีละร้อยครับทีละร้อย ที่เนี่ย เออหมดว่ายังเหลือวะเนี่ย เออทีละร้อย นี่เออทีละร้อยทีละร้อย ตังค์ผมก็ได้เยอะขึ้นแบบโคตรเยอะเรา เอาล่ะซื้อแบบไม่เกรงใจใครครับเออซื้อไม่เกรงใจใครครับอืมมีของซื้อไหมครับเนี่ยความสูงสองพันว่าแต่ว่าอะไรครับเนี่ย มันเยอะกว่างั้นนะ โอ้ความสูงแต่ละ หนึ่งพันอ่ะโอ้ยว่าแต่ผมต้องทำเพนไฟแล้วโอ้ยอ่าสองร้อยโอ้โห เยอะมากเยอะเยอะมากเยอะ เออคูณสองคูณสอง นี่ตังค์ผมจะได้เยอะเยอะมากๆไปแอปเปิล น่าจะเป็นนี่ผมแบบแอปเรื่อยๆแอปเรื่อย ลูกค้าคนเดิมนะก็กินจนไม่เป็นแอปเปิลแล้วนะ เออขายแล้วหกสิบบาทแล้วนะขายแล้วหกสิบบาท ถ้าคูณสองก็เหมือนผมขายอันละร้อยเอานะ แอปเปิลอันละร้อยเอาคุณโอ้ แอปเปิลของมันคุณภาพดีนะ กินจีขี้แตก อืมเติมเติมเติม เอาเราจะเริ่มฟิวชั่นได้เปล่ามันจะได้เยอะขึ้นนะนะ มันอาจจะไม่เหมือนอันเก่าก็ได้ที่แบบในทีละนี้ทีละนิดเออ เก็บไว้ดิ เออ เออช่างมาแล้วกันเดี๋ยวผมเอามา ฮะ ทำไมไม่รู้ไม่ได้อะ เติมมาถึงความสิ้นสุดเหรอฮะ อ๋อ คือต้องใช้นี่ใช่ไหม โอเคโอเคโอเคก็เป็นไงนะคุณนะ เออเดี๋ยว อันนี้ใช่ไหมคือต้องใช้นี่ใช่ไหม โอ้ยแล้วสักไก่เลย ยังมันมันทำยังไงวะเนี่ย rebirth เหรอ เอ้ยผมมันต้องผมรีเออจริงด้วยมันต้อง rebirth อ๋อคือเราต้อง rebirth ใช่ไหม เอาละผมจะ rebirth คุณนะ ผมจะไม่สนใจอะไรแล้ว ผมถึงผมจะได้คูณสองเออ rebirth อ๋อตอนมันก็เลขเหมือนเดิมสิ อ่ะรวมฟิวชั่นมันฟิวชั่นมัน ไอ้ตามผมอ่ะเอ้ยก็ยังเหมือนเดิมอุ้ยถือว่าดีนะนะ ดีเลย แอปเปิลผมก็ยังเหมือนเดิมนะเอาล่ะผมก็จบคลิปไปเพียงนี้ก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ผมนะครับก็ขอไปรับใหม่นะครับ